Easy go.
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดี ชาวโรมาที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ 77 ซารอตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมโรมาซารอตเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนวันนี้เรามาทุน 300 บาทเหมือนเดิมอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เรามาทุน 300 บาท เราจะมา bet ที่ 75 ยาวๆนะครับ ทุกคน ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอเตือนนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ไปแล้วนะครับ bet 75ครับไม้แรก โอ้ยสวยครับ โลมาสวย โอ้ยแจกันมาครับสวย โอ้โหสวยจริงเลย ตามมาด้วยขวัญฟ้าครับสวย มาอีกไหมไม่มา ทุน300เบ็ด75ยาวๆไปเลยนะครับทุกคน ไปครับ อางุ่นครับสวย มาอีก ไม่มา ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อๆไป หน่อยนะครับ แจกกันมาครับสวยครับ ไปครับ โอ้ยอางุ่นกับโลมาครับบวกมา150นะครับทุกคน ไปครับ ไปไปไป เอา สวยครับอางุ่นกับขวัญมาครับ ไปไปสวยอางุ่นสวย มาอีกสิ ไม่มาครับไปต่อครับ เบ็ด75ยาวๆไปเลยนะครับทุกคนสวยครับอางุ่นมา ไปครับ สวยแจกการอ๋อพูดผิดอีกแล้วโอ้พูดผิดตลอดเลยโลมา แจกกันมาครับสวยโอ้ ตามมาด้วยแจกันครับสวยอีกแล้วครับแจกัน ตามมาด้วยขวานฟ้าติดๆนะครับโอ้โห มาเป็นคณะเลย อ๋อ free spin 4 ครั้งครับเพื่อนๆ สวยครับ แจกกัน 101ตามมาด้วยโรกับวงกูดครับสวยครับบวกมาอีก101ครับ ตามมาด้วยแจกันสวยสวยงามเหลือเกินอุ้ย ไปครับ ตามมาด้วยโรกับองุ่นนะครับบวกมาอีกแล้ว100 บาท ไปครับ Free spin 4 ครั้งเข้ามา525 บาทครับทุกคน ไปครับ องุ่นกับแจกันครับสวยครับโอ้โหดอกนี้ ตามมาด้วยขวานฟ้าครับสวยครับ ตามกันมาติดๆกดทีเข้ามาเป็นคณะนะครับทุกคนโอ้โหนั่นไงพูดยังไม่ขาดคำเลยเข้ามาเป็นคณะเลยกดทีหนึ่งเนี่ย เข้ามาถล่มทลาย ไปครับ ไปต่อครับ ไป อ๋อ องุ่นมาครับสวยครับ อย่าเงียบสิ อย่าเงียบสิ โอ้ยเงียบอีกแล้ว โอ้โหแจกันบวกมา250นะครับทุกคน ไปครับ ทุน300นะครับทุกคน ก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกคนคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ มึงซื่อๆกับพ่อเด้อ องุ่นมาสวยครับ ไป เอาเลื่อน ไปกันต่อครับ จะบวกไหมเนาะทุน300เนี่ยโอ้ยสวยวายกับโอ้โหบวกมา 1,000 กว่าบาทนะครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห big win นะครับ big win เข้าโอ้โห อุ้ย บวกมา 1,600นะครับทุกคน big win เมื่อกี้นี่โอเคครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคนถ้าได้ละให้รีบเลิกเลยนะครับไม่ต้องโลภมากครับ โอเคครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ